ยมทูตตะคอกไล่หลวงปู่มั่นว่าออกไป มาทางไหนกลับไปทางนั้น หลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอริยสงฆ์ผู้เป็นบุรพาจารย์ของพระป่ากรรมฐานแห่งภาคอีสาน ท่านได้เจอเรื่องราวและประสบการณ์มากมายในระหว่างแห่งการออกจาริกธุดงค์ เพื่อไปภาวนาในสถานที่ต่างๆ บางเรื่องลึกลับจนยากที่คนธรรมดาทั่วไปจะสามารถพิสูจน์และเห็นตามท่านได้ บางเรื่องถูกบันทึกไว้ในหนังสือชีวประวัติของท่าน แต่บางเรื่องนั้นก็ไม่ได้ถูกบันทึกไว้เลย ดังเรื่องราวที่แอดมินกำลังจะเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันดังต่อไปนี้ เมื่อครั้งที่องค์หลวงปู่มั่น ได้ออกจาริกธุดงค์ไปกับพระป่าด้วยกันจำนวนหนึ่ง เพื่อออกเยี่ยมเยียนญาติโยมและลูกศิษย์ลูกหาในพื้นที่เขตอีสานตอนเหนือ ท่านได้เลือกที่พำนักอยู่ที่วัดป่าเก่าๆแห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านระแวกแถวนั้น ก็ได้นิมนต์ให้ท่านพักอยู่บนกุฏิไม้ ส่วนพระลูกศิษย์ผู้ติดตามก็หาพื้นที่ปักกรดอยู่รอบๆ หลวงปู่มั่นได้ใช้กุฏิหลังนั้นเป็นที่เจริญสติภาวนาอยู่หลายคืน จนถึงคืนคืนหนึ่ง จิตของท่านเมื่อหยั่งลงสู่ความสงบแล้ว ท่านก็ได้สัมผัสเข้ากับวิญญาณสัมภเวสีตนหนึ่ง สัมภเวสีตนนั้น เป็นสัมภเวสีที่เพิ่งตายมาใหม่ๆ ท่านเห็นว่ามาวนเวียนอยู่แถวๆนี้หลายคืนแล้ว จึงเรียกให้มาคุยด้วย เมื่อวิญญาณสัมภเวสีปรากฏกายออกมา หลวงปู่มั่นได้เอ่ยถามว่า เจ้ามาจากไหน วิญญาณสัมภเวสีตนนั้นยังไม่ได้ตอบในทันทีทันใด มันได้ทรุดลงกราบท่านด้วยสีหน้าที่เศร้าหมอง พร้อมกับน้ำตาไหลอาบแก้ม พลางกล่าวว่า ตัวกระผมนี้รู้สึกเลื่อมใสและศรัทธาในองค์หลวงปู่มาก กระผมตั้งปณิธานแน่วแน่ว่า จะมาขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ให้ได้ เที่ยวออกเสาะแสวงหาตามหาหลวงปู่มานานแสนนาน เมื่อทราบว่าหลวงปู่อยู่ที่นี่ จึงรีบเดินทางมาเพื่อจะมากราบหลวงปู่และฝากตัวเป็นลูกศิษย์ แต่แล้วก็เหมือนมีกรรมมาขัดขวาง ยังไม่ทันได้ทำตามปณิธานที่ตั้งไว้เลย ระหว่างเดินทางมาก็ต้องมาด่วนตายในป่าเสียก่อนด้วยโรคไข้ป่า จึงต้องมาเป็นสัมภเวสีเร่ร่อนอยู่เช่นนี้แหละครับ เมื่อหลวงปู่มั่นได้ฟังดังนั้น ท่านก็สัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่น และศรัทธาอันแรงกล้าของวิญญาณตนนั้น ท่านจึงถามไปว่า ตายมากี่วันแล้ว สามวันครับ วิญญาณตนนั้นตอบ หลวงปู่มั่นได้กล่าวว่า งั้นโยมก็เหลือเวลาอีกแค่เจ็ดวัน ก่อนที่เขาจะมารับตัวไป อาตมาจะสอนการภาวนาให้ จงตั้งใจให้มากนะ เพราะเวลาของโยมเหลือน้อยเต็มทีแล้ว ต่อไปจงมาหาอาตมาในเวลานี้ของทุกวัน ว่าแล้วหลวงปู่มั่นก็ได้สอนวิธีการเจริญภาวนาให้แก่วิญญาณสัมภเวสีตนนั้น ให้เขาได้รู้จักการตั้งหลักจิตหลักใจ วิญญาณสัมภเวสีดีใจเป็นอย่างยิ่ง เขาเพียรมาหาหลวงปู่มั่นทุกคืน ซึ่งแต่ละคืนที่เขามา หลวงปู่มั่นก็ได้สอนหลักธรรมสอนภาวนาให้แก่เขาตลอด จนเวลาล่วงเข้าถึงคืนสุดท้าย ปรากฏว่าไม่เห็นสัมภเวสีตนนั้นมาหาหลวงปู่มั่นเช่นทุกวันเลย ทั้งทั้งที่ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้ว หลวงปู่มั่นท่านได้กำหนดจิตตรวจดู ก็ทราบว่าวิญญาณตนนั้น เพิ่งจะถูกยมทูตจับตัวไป นำไปยังประตูนรกเพื่อจะสอบสวนได้สักพักนี้เอง ท่านนึกในใจว่า อะไรกันหนอ ยังไม่ถึงเวลาเลยนี่ ทำไมยมทูตถึงจับตัวไปก่อนกำหนดเวลาเล่า ขยันเสียจริงเนาะยมทูตนี่ หลวงปู่มั่นเมื่อทราบดังนั้นแล้ว ท่านก็ได้เอ่ยปากบอกพระผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหาว่า วันนี้ผมจะนั่งอยู่ในห้องไม่ออกมานะ ถ้าเห็นผมนั่งสมาธิไม่หายใจ ก็ไม่ต้องตกใจไป เดี๋ยวผมก็กลับมา ว่าแล้วหลวงปู่มั่นท่านก็เข้าไปในกุฏิ นั่งหลับตาทำสมาธิ ถอดจิตหรือว่าถอดกายทิพย์ออกจากร่าง แล้วลอยออกไปจากกุฏิ พุ่งทะยานจนไปถึงทางเข้ายมโลก หรือประตูปากทางเข้าเมืองนรกนั่นเอง พอท่านเข้าไปถึงชั้นในประตูลึกๆ ท่านก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นและเสียงที่ร้องระงมของสัตว์นรกซึ่งอยู่ด้านใน สัมผัสได้ถึงความรู้สึกอันเป็นทุกข์สุดๆที่ไม่จบไม่สิ้น เป็นเวลานานชั่วกับชั่วกัน จากขุมนรกต่างๆที่สัตว์นรกในนั้นกำลังได้รับ จิตของหลวงปู่มั่นได้ล่องลอยไปจนถึงทางเดินลึกลับแห่งหนึ่ง มันเป็นทางเดินที่ยาวไกลสุดลูกหูลูกตา และแล้วท่านก็ได้พบกับกลุ่มยมทูต ที่กำลังนำพาขบวนวิญญาณเดินไปยังศาลาว่าการ เพื่อชำระคดีความ วิญญาณทั้งหมดถูกล่ามด้วยโซ่ตรวน หน้าตาเศร้าหมองมาก หลวงปู่มั่นมองไปเห็นวิญญาณของชายคนที่ท่านตามหาอยู่ในกลุ่มนั้นด้วย เมื่อหลวงปู่มั่นเข้าไปใกล้ๆ พวกยมทูตก็ยกอาวุธเข้ามากันท่านไว้ พลางพูดด้วยเสียงอันดังว่า หยุดก่อนสมณะ ท่านเข้ามาทำไม มีธุระอะไรหรือ หลวงปู่มั่นได้ยกมือชี้ไปทางวิญญาณสัมภเวสี คนที่ท่านตามหาคนนั้น แล้วพูดว่า อาตมามาที่นี่ ก็เพื่อแจ้งเหตุให้ทราบว่า วิญญาณตนนี้ยังเหลือเวลาอยู่บนโลกมนุษย์อีกเพียงหนึ่งวัน ท่านอย่าเพิ่งเอาเขาไปได้หรือไม่ พวกยมทูตทำหน้าขึงขังจริงจัง แล้วตะคอกออกมาว่า ออกไป มาทางไหนกลับทางนั้นเดี๋ยวนี้ หลวงปู่มั่นตอบว่าอาตมาไม่ไป เหล่ายมทูตเมื่อได้ยินดังนั้น ก็ยิ่งมีสีหน้าเหี้ยมดุดันมากขึ้น ต่างเอาอาวุธออกมาพลางเดินเข้าหาหลวงปู่มั่นหมายจะทิ่มแทงหลวงปู่ ทันใดนั่นเอง ก็มีเสียงคนพูดออกมาอย่างดังว่าหยุดก่อน พร้อมๆกับเสียงสั่นสะเทือนของแผ่นดินอย่างรุนแรง ความรุนแรงแห่งเสียงที่สั่นสะเทือนนั้น ทำเอาเสียงวิญญาณที่กรีดร้องระงมด้วยความเจ็บปวดทรมานในขุมนรก เงียบกริบทันที ตามมาด้วยประกายแห่งลำแสงวาบวาบเหมือนฟ้าผ่า ติดต่อกันเป็นสิบสิบครั้ง และแล้วก็ปรากฏบุรุษร่างกำยำสง่าหน้าตาดุดัน ดวงตาแฝงไปด้วยอำนาจอันน่ากลัวตนหนึ่งขึ้น ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือพญายมราชนั่นเอง พญายมราชได้เดินเข้ามาหาหลวงปู่มั่น พร้อมกับก้มลงกราบแทบเท้าขององค์หลวงปู่อย่างเคารพนบนอบ พลางถามว่ามีเหตุอันใดหรือ ถึงกับต้องมาถึงยมโลกนี้ขอรับ หลวงปู่มั่นตอบพร้อมกับชี้มือไปที่วิญญาณสัมภเวสีที่ท่านตามหาว่า อาตมาต้องการมาเอาท่านผู้นี้ไปยังโลกมนุษย์คืน เขายังบำเพ็ญจิตภาวนาอยู่ และยังเหลือเวลาอยู่บนโลกมนุษย์อีกหนึ่งวัน ลูกน้องท่านจับเขามาก่อนเวลา ให้เขาได้ภาวนาจนครบกำหนดก่อนได้ไหม พญายมราชกล่าวว่าแต่แค่วันเดียวเองนะครับท่าน หลวงปู่มั่นตอบว่าก็วันเดียวนั่นแหละ จะแค่วันเดียวปีเดียวหรือว่าอึดใจเดียว ก็ยังอยู่ในช่วงภาวนา ท่านคงลืมไปแล้วสิว่า เวลาแค่หนึ่งวันในยมโลกนั้น ก็แทบจะเป็นเวลานานชั่วกัปชั่วกัลป์ของโลกมนุษย์แล้ว ท่านรู้หรือไม่ว่า พระพุทธองค์ท่านบำเพ็ญบารมีมาหลายสิบปี แต่ในชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น จิตของพระองค์ท่านก็วิ่งเข้าสู่การหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้ ฉะนั้นแล้วอย่าได้ดูถูกอำนาจของเวลา จะให้เวลาเหลือน้อยแค่ไหนก็ตาม ถ้ายังมีเวลาอยู่ ก็ควรจะให้เขามิใช่หรือ ท่านผู้เป็นใหญ่ ในที่นี้ท่านมีจิตใจที่เป็นธรรม โปรดจงลองตรองดูเถิด เมื่อพญายมราชได้ฟังคำของหลวงปู่มั่นจบลง ท่านก็ได้ยกมือไหว้หลวงปู่มั่น แล้วอนุญาตให้หลวงปู่มั่นพาวิญญาณเร่ร่อนตนนั้นกลับไปยังโลกมนุษย์ได้ หลวงปู่มั่นได้อธิบายให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังในภายหลังว่า วิญญาณตนนี้ถูกจับมัดรวมมากับกลุ่มผีเร่ร่อนตนอื่นๆ สาเหตุที่ถูกจับมาก่อนเวลา ก็เพราะบังเอิญว่าวิญญาณตนนี้ไปอยู่ตรงทางผ่านของยมทูตพอดี ยมทูตเห็นว่าเขาเหลือเวลาแค่วันเดียวเอง จึงจับเขามาพร้อมเลย จะได้ไม่เสียเวลาย้อนไปจับอีก หลวงปู่มั่นท่านพิจารณาว่า วิญญาณตนนี้มีกรรมก็จริง แต่เขายังมีจิตใจที่ดีอยู่มาก ไม่นานเขาก็จะได้เกิดเป็นมนุษย์อีก เมื่อพาเขากลับมาถึงโลกมนุษย์แล้ว หลวงปู่มั่นท่านก็ได้สอนเขาให้รีบเร่งภาวนาต่อทันที ตลอดระยะเวลาหนึ่งวันที่เหลืออยู่ หลวงปู่มั่นท่านได้ทุ่มเทสอนวิญญาณนั้นอย่างเต็มที่ เรียกว่าสอนเต็มภูมิความรู้ของท่านเท่าที่จะสอนได้ ท่านกำชับวิญญาณตนนั้นว่า จงรีบเร่งทำความเพียร จงใช้เวลาที่เหลือทั้งหมดให้คุ้มค่าที่สุด ถึงไม่ทันต่อการได้บรรลุธรรมในชาตินี้ก็ไม่เป็นไร ผลของการปฏิบัติจะติดตามตัวเธอไปทุกภพทุกชาติ ไม่สำเร็จชาตินี้ก็อาจจะสำเร็จในชาติหน้าก็ได้ วิญญาณตนนั้นได้จดจำทุกถ้อยคำที่หลวงปู่มั่นสอนด้วยความตั้งอกตั้งใจ เขาสู้ภาวนาจนได้เวลาตามที่กำหนดไว้ ทันใดนั่นเอง ยมทูตก็ได้มารับตัววิญญาณเขาไป ก่อนไปวิญญาณตนนั้นได้ก้มลงกราบหลวงปู่มั่น แล้วปวารณาตัวขอรับใช้หลวงปู่มั่นไปทุกภพทุกชาติ น่าเสียดายอย่างยิ่ง ที่วิญญาณผู้มีจิตใจที่แน่วแน่แบบนี้ ช่างมีเวลาอยู่น้อยนิดเหลือเกิน เขาเที่ยวเพียรตามหาหลวงปู่มั่นเป็นเวลาหลายปีกว่าจะได้เจอ ครั้นจะได้เจออยู่มาลอมมาล่อแล้ว ก็ดันมีกรรมมาตัดรอน ต้องมาด่วนตายเสียก่อน พอได้เจอหลวงปู่มั่นสมปรารถนาแล้ว ก็ได้เจอในขณะที่ตนเป็นวิญญาณ อันมีจำกัดเวลาเพียงเจ็ดวันเท่านั้น แต่ก็เป็นเวลาเจ็ดวันที่มีค่ายิ่งสำหรับเขา เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนให้รู้ว่า เวลานั้นมีค่ายิ่งนัก จงรีบทำรีบสร้างในสิ่งที่มีคุณค่า ในตอนที่ยังมีเวลาเถิด จะได้ไม่ต้องมาเสียอกเสียใจและเสียดายในภายหลัง เมื่อเวลาแห่งชีวิตได้หมดลง พระพุทธองค์ตรัสว่า ความเพียรเป็นเครื่องแผดเผากิเลส พึงรีบทำเสียแต่วันนี้ ใครเล่าจะรู้ว่าความตายอาจจะมาถึงพรุ่งนี้ เพราะการผัดเพี้ยนต่อพญามัจจุราช ซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียก ผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า แม้เขาจะมีชีวิตอยู่แค่ค่ำคืนเดียว แต่ชีวิตของเขานั้นก็เป็นชีวิตที่น่าชื่นชม หวังว่าเรื่องราวที่กล่าวจบลงไปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟัง ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อต่อไป ท้ายสุดนี้ ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สมปรารถนาในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ และขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ